สวัสดียินดีต้อนรับกลับสู่ยิมิโกนี่คือตอนที่ ห้า ของ Pokemon Go Spoofer ในวิดีโอของวันนี้ ฉันจะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและใช้งาน iSpoofer ฟรีใน Pokemon Go ตรงกันข้ามกับตัวเลือกที่หลากหลายในการปลอมแปลงบนอุปกรณ์ Android โดยใช้ Spoofer ฟรีบนอุปกรณ์ iOS เป็นสิ่งที่เทรนเนอร์หลายคนต้องการทำดังนั้น Spoofer จึงเป็นอุปกรณ์ปลอมที่ทรงพลังซึ่งออกแบบมาสำหรับอุปกรณ์ iOS ใน Pokemon Go ฟรีเรามาเริ่มบทช่วยสอนล่าสุดเกี่ยวกับวิธีการดาวน์โหลดและใช้งาน iSpoofer กันดีกว่าสำหรับ PoGo ส่วนที่ หนึ่ง วิธีดาวน์โหลดและติดตั้ง iSpoofer เนื่องจาก iSpoofer เป็นเครื่องมือที่ไม่เป็นทางการของบุคคลที่ สามสำหรับ PoGo เราไม่สามารถดาวน์โหลดผ่าน App Store ได้นี่เป็นเวอร์ชันแคร็กของ PoGo ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องถอนการติดตั้ง Pokemon Go อย่างเป็นทางการจาก iPhone จากนั้นไปที่เว็บไซต์ปลอมและแตะดาวน์โหลด เลือกติดตั้งโดยตรง แล้วแตะอ่านบทความที่น่าสนใจ แล้วกลับไปที่หน้าก่อนหน้าตอนนี้ แตะเสร็จสิ้นและติดตั้ง iSpoofer โอเค เราเสร็จแล้วดาวน์โหลดและติดตั้ง PoGo เวอร์ชัน iSpoofer ไปยังส่วนของ iPhone ส่วนที่ สอง ตรวจสอบแอป iSpoofer บน iPhone หลังจากการติดตั้งแล้วไม่สามารถเปิดเกมได้ในขณะนี้เนื่องจากจำเป็นต้องเชื่อถือแอปนี้ ดังนั้นไปที่การตั้งค่าและทั่วไป แตะ วี พี เอ็น และการจัดการอุปกรณ์ และตรวจสอบแอปส่วนที่ สาม ส่วนที่ สาม ใช้ iSpoofer สำหรับ PoGo มาเปิด iSpoofer สำหรับ PoGo กันดีกว่า มี เก้า ฟังก์ชัน ที่แสดงทางเมนูด้านซ้าย พิกัด ตำแหน่ง ความเร็ว แผนที่ สุ่มเส้นทางในบริเวณใกล้เคียง โยนและล้างรายการ และสุดท้ายคือการตั้งค่า และยังไงก็ตามขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณต้องการให้ฉันอัปโหลดวิดีโอที่อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมของฟีเจอร์ iSpoofer โปรดกดไลค์ฉัน และสมัครรับข้อมูลช่องของฉัน มันทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้ฉันแนะนำฟีเจอร์ไฮไลท์ในความคิดของฉัน ไปที่การตั้งค่าและเปิดใช้งานจอยสติ๊กแตะเพื่อเดิน จากนั้นเราสามารถใช้จอยสติ๊กเพื่อเดินใน PoGo คุณสามารถตั้งค่าความเร็วที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงซอฟต์แบนได้และฟังก์ชันแตะเพื่อเดิน คุณสามารถแตะบนแผนที่ได้อย่างแท้จริง และตำแหน่งของคุณจะไปที่นั่น คุณชอบฟังก์ชันทั้งสองนี้ในการปลอมแปลงไหม โอเค นี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ หากคุณต้องการดูวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวปลอมฟรีสำหรับ PoGo คุณสามารถตรวจสอบใน playlist ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์เราและอย่าลืมติดตามเรา เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ